ให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็น งานผ้าฝ้ายนะคะ แต่ว่าจกด้วยไหมทั้งหมดเลยเนาะ ลายโบราณนะคะ เป็นลายเก่าลายโบราณเลย ลองดูก่อนนะในวิดีโอนี้นะคะถ้าหากท่านไหนชอบนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามได้ที่เพจของเรานะคะ เพจมนตรามหารานี วันนี้เรามาบุกบ้านเศรษฐีนีท่านหนึ่ง นะคะ เรามาบุกที่บ้านเลย แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเลยว่าวันนี้ค่ะ มีผ้าหลากหลายมากๆเลย เดี๋ยวมนให้ดูลายผ้านะ ถ้าหากว่าแม่ๆท่านใดที่สนใจ ผืนไหน มนจะลงเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวกางลายให้ดู แล้วก็สอบถามราคามาได้เลยค่ะ นะ สอบถามราคามาได้เลย พอดีว่าคุณแม่ท่านมีสะสมเยอะมากนะคะ มีสะสมเยอะมากๆเลยเนี่ยค่ะ ในตู้ก็มีเยอะเพียบเลย นะคะ เยอะจริงๆ แล้วท่านได้ติดต่อให้มนนะคะ มาหาแล้วก็มาดูว่า ผืนไหนที่ท่านเก็บเอาไว้เยอะมากๆแล้ว แล้วอาจจะ ไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เนื่องจากมีเยอะจริงๆ เยอะมากๆเลย อาจจะ แบ่งปันเนาะ อย่างมนเองเนี่ยค่ะ เป็นเพจที่เป็นสื่อกลางนะคะ ในการแบ่งปันผ้าไหม หากท่านไหนที่ชอบผืนไหนที่มนได้ถ่ายลงเอาไว้แล้วเนี่ยค่ะ ชอบให้แคปรูปภาพนะคะ แคปเอาไว้แล้วส่งมาถามที่เพจของเรานะคะ ชื่อเพจว่ามนตรามหารานี พิมพ์เข้ามาถามได้เลย เดี๋ยวเรื่องราคาเนี่ยเราคุยกันได้นะคะ มีหลากหลายเหลือเกิน มนแนะนำผืนนี้สวยมากๆเลย คือผ้าไหมจากพระตะบอง ซึ่งพระตะบองนะคะ ในอดีตเคยเป็นหนึ่งในจังหวัดนะคะ ของประเทศไทยเรานะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็คือ อยู่ในกัมพูชาแล้วนะคะ ผืนนี้ลายสวยมากๆ และเป็นลายโบราณ เป็นลายชั้นครู ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ไม่มีคนทอแล้วในประเทศไทย จะหาได้ก็อยู่ที่พระตะบอง นี่คือคนไทยเชื้อสายกัมพูชานะคะ ที่ทำลายผ้าพวกนี้เอาไว้ นอกจากนี้ยังมีงานเขียนทองต่างๆนะคะ พวกงานเขียนทอง หนูไม่รู้คุณแม่จะขายไหม แต่ถ่ายให้ดูก่อนเลยว่าอ้าวสวยเนี่ยค่ะ
ได้ค่ะเชิญ
งามมาก อันนี้เป็นผ้าจาก อันนี้น่าจะเป็นผ้าจากบุรีรัมย์ไหมคะคุณแม่ อีสานใต้แน่เลยเนาะ ถ้างานเขียนทองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผ้าจากบุรีรัมย์
ใช่ ลายนกยูงก็เลิกผลิตแล้วอยู่ตัวนู้นค่ะอันนั้นยังไม่ได้ตัดอันนี้ลายนกยูง
อือฮึ เดี๋ยวให้ดู ผ้าพวกนี้ส่วนใหญ่
นี่เก็บ
อ่ะอันนี้งานโบราณนะ นี่จกไหมทั้งผืนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้น่าจะมาจากสปป.
นี่ผ้าคลุม ผ้าคลุม
น่าจะมาจากสปป.ลาว ผืนนี้สวย อ่ะ เดี๋ยวดูผืนนี้นะคะ อ่ะ เฮียการถ่ายไหม โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูผืนนี้นะคะ เดี๋ยวกางให้ดูความสวย
อันนี้ไหมเขียนแล้วนกยูงเขาเลิกเขาห้ามแล้วมันเป็นงานที่เขา
อ๋อ เนี่ยค่ะ อ่ะ คุณดูเลย คุณดูนะคะ เนี่ยค่ะ งานนกยูงเขียนทอง สวยมาก
แต่นี้เขาห้ามผลิตขายแล้วนกยูงเขา
ๆอือฮึ เนี่ยค่ะ
ลิขสิทธิ์ยกเลิกไปแล้ว
งานเขียนทองแล้วสวยมากๆเลย หากท่านใดชอบนะคะ ติดตามทักมาได้ที่เพจของเรานะคะ มนตรามหารานีเนี่ยค่ะ สวยระยิบระยับทั้งผืนเลย งานพวกนี้เป็นงานฝีมือนะคะ เป็นงานเขียนมือทั้งหมดเลย นะคะ ใช้การทอมัดหมี่ วิธีการทอมัดหมี่เสร็จแล้วเนี่ย เขียนเงินและเขียนทองนะคะ มีทั้งเงินมีทั้งทองเลย ซึ่งเป็นผ้าที่อยู่ที่รสนิยมคนชอบนะคะ ถ้าชอบแนวนี้ก็สามารถแคปรูปภาพแล้วทักสอบถามมนได้เลยค่ะ เดี๋ยวทำราคาให้สวยๆนะคะ
มีผ้าโบราณด้วยค่ะของโคราช
มีผ้าโบราณอ่ะคุณแม่เอาออกมาโชว์ อยากโชว์
สวยมาก
เดี๋ยวหนูให้ดูผ้าพันคอผืนนี้ เป็นผ้าคลุม
มาก
เป็นผ้าคลุมเนาะ โอ้โห ลายสวยๆ
ใช่ค่ะ
ลายโบราณนะคะ เป็นผ้า ลายสีโหไหมนี่ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ
หายากไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นลายเก่า จับดูก็รู้เลยว่าเป็นงานไหม อู้ผืนนี้สวย ผืนนี้งาม เนี่ยค่ะ ลายโบราณ สำหรับท่านที่ชอบงานสวยๆ อย่างนี้ก็นะคะ อยากให้ติดตามเราเอาไว้เลย เพราะว่าเราน่าจะได้มาหากันบ่อยๆ <laughs> วันนี้อาจจะติดไปได้เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างแรงอยู่ เพราะว่าอย่างว่าเลยเนาะ ของสวยของ rare item
มันจะเป็นพวกผ้าไหมเก่านี่เลย
ก็ อาจจะนิดนึง อันนี้คือปิด
เอ๊ะใช่ไหมลายปนัดดาถ้าลายปนัดดา 300,000
เอา stop ไว้อะ โอเค มามี่ขอถ่ายเป็นคลิปใหม่เลย ปิด